สวัสดีครับ ผมทานนะครับ เป็นผู้โชคดีที่ทาง My Beauty ให้สิทธิ์ 5 วันต่อคนนะครับ ใครที่จองได้ราคาพิเศษนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นการสักคิ้วครั้งที่ 3 ของทาน ซึ่งก่อนนี้ทานเคยไปสักมาแล้วที่กรุงเทพ ซึ่งไกลมาก ทานก็อยากจะเชิญชวนคนโคราชนะครับ มาสักที่นี่ เพราะว่าสักที่นี่ที่ทานจากประสบการณ์นะ ทานสักที่เนี่ยไม่มีเลือดออกเลย อันนี้คือทานเพิ่งสักเสร็จเลยนะครับ ดูได้ใกล้ๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทานเคยไปสักที่กรุงเทพอะครับ แพงด้วยแล้วก็เลือดเต็มเลยครับ เจ็บด้วย แต่ทานมาสักที่นี่ไม่เจ็บเลย แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณเดือนนึงนะครับ ที่เนี่ยรับประกันการเติมฟรีด้วย แล้วก็ทานพอใจมากเพราะว่าที่เนี่ยเป็นการสักคิ้วเสริมโหงวเฮ้งซึ่งปกติเนี่ยทานจะมีปัญหาเรื่องคิ้วทานจะมีแค่ครึ่งนึง คือปกติคนเราจะมีคิ้วยาวอ่ะหักยาวกว่าดวงตา แต่ว่าคิ้วทานเนี่ยมันสั้นกว่าดวงตาทานก็เลยมาเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง ทานเชื่อว่าถ้าเรามั่นใจอ่ะต่อไปเราทำอะไรก็ดีครับ แล้วก็เป็นการเสริมโหงวเฮ้งที่ดีมาก แล้วก็อยากเชิญชวนจริงๆนะครับ ชาวโคราชมาที่นี่นะครับอยู่ใกล้แมคโครครับ มาง่ายครับ สะดวกไม่เจ็บด้วย เดี๋ยวอีก1 เดือนก็คือทานจะมาเติมฟรีอีก เพราะว่าตอนนี้ทานได้สักอาจารย์เลยนะครับ ก็ใครที่สนใจก็คือทานอยากแนะนำให้ add ทางเขาเรียกอะไร ติดต่อทางไลน์ของร้านนะครับ เพราะว่าที่ไลน์ร้านจะมีประกาศโปรโมชั่นดีๆ หรือว่าประกาศกิจกรรมดีๆสำหรับใครที่อยากจะมาทำหรือว่าอยากจะมาเรียนทางร้านก็รับสอนด้วยนะครับ แล้วก็เป็นราคาที่น่าสนใจมาก ใครที่อยากมีอาชีพที่มั่นคงทางแนะนำเลยครับว่าที่นี่เหมาะมากครับ อาจารย์พูดเพราะใจดีครับ พนักงานบริการดีแล้วก็บริการดีทุกอย่างเลยครับที่นี่สะดวกสบายครับ มีที่จอดรถกว้าง มาได้เลยนะครับ ชาวโคราชขอบคุณครับ